ปิดท้ายกันหน่อยคุณผู้ชมครับ เรื่องที่เราเล่ากันไปเมื่อวันศุกร์นะครับสืบย้อนไปถึงตัวแทนกลุ่มขบวนนักศึกษาแห่งชาติ
ค่ะ
น้องๆ นักศึกษาแล้วก็คนรุ่นใหม่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เขามาเคลื่อนไหวเปิดตัวกลุ่มของเขา แล้วก็ทำการลงประชามติจำลอง
ค่ะ
นะครับ เรื่องของการ ให้สิทธิ์ในการกำหนดชะตากรรมตนเอง คนที่อยู่ในพื้นที่รัฐปาตานีเดิม ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ตัวแทนกลุ่มขบวนนักศึกษาแห่งชาติเขาให้ข้อมูลอีกด้านกับนักข่าว ThaiPBS ศูนย์ข่าวภาคใต้ เจตนารมณ์ของการจัดกิจกรรมครับเขาบอกว่านอกจากเป็นการเปิดตัวกลุ่มเด็กและเยาวชนที่เริ่มรวมตัวกันได้ประมาณ 1 ปีแล้ว เพื่อแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นสันติภาพในพื้นที่ ก็จริงๆในช่วง 2-3 ปีแทบไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับเขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะแบ่งแยกดินแดนนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแบ่งแยกเป็นเอกราช ถ้าดูรายละเอียดการจัดงานคุณผู้ชมครับ ในการจัดงานทั้งหมดมันจะมีวงเสวนาด้วย ก็จะเป็นความพยายามหาทางออก แสดงความคิดเห็นสร้างสันติภาพด้วยวิธีการแบบสันติวิธี ส่วนการแจกกระดาษบัตรการลงประชามติจำลอง
ค่ะ
เป็นกิจกรรมส่วนท้ายครับ เขาเน้นย้ำว่า ทิ้งท้ายไว้ในตัวกระดาษใบนี้นะ ช่วงท้ายด้านล่างๆ เขาระบุว่าทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทย เพราะฉะนั้นก็เป็นคำชี้แจงในลักษณะที่ก่อนหน้านี้ มีบางกลุ่มบางฝ่ายบางขั้วตั้งคำถามว่าแบบนี้มันผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 1หรือเปล่า ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้หรือเปล่า น้องๆเขาก็ออกมายืนยันบอกว่าเขาก็ เน้นย้ำว่าต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย มันก็สอดคล้อง กับความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมือง ฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบัน 8 พรรคที่กำลังฟอร์มทีมกันอยู่ ก็มีบางพรรคที่มีประเด็นแหลมคมในภาคใต้นะครับ เมื่อวันศุกร์เขาก็ไปประชุมกัน คณะทำงานด้านแก้ปัญหาสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เขาก็มีเนื้อหาที่ปรากฏออกมาว่าเขา สนับสนุนการกระจายอำนาจ สนับสนุนการ ทำกิจกรรมสันติภาพในพื้นที่ภาคใต้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งหมดต้องยึดโยงกับกฎหมาย ต้องไม่ผิดกฎหมายนี่คือสิ่งที่เขายืนยันนะครับ จริงๆ เรื่องของการกระจายอำนาจครับ เรื่องของการกระจายอำนาจทั้งการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด เรื่องของการ กำหนดอนาคตตนเอง การสร้างสันติภาพในปาตานี ก็มีความคิดเห็นจากนักวิชาการหลากหลายเหมือนกัน
ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีนะคะผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ก็มองว่าถ้าไปดูในรายละเอียดลึกลงไปแล้วเนี่ยในการจัดงานนะมันมีทั้งนักวิชาการนักการเมืองหรือว่าก็มีเยาวชนที่แสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองเท่านั้นและเรื่องของการแจกบัตรกระดาษก็ไม่อาจพูดได้ว่าเป็นการทำประชามติเพราะว่าการทำประชามติที่แท้จริงแล้วนะมีความซับซ้อนมากกว่านี้การแจกบัตรกระดาษอาจจะเป็นเพียงการสอบถามคนที่เข้ามาร่วมงานเท่านั้นและเห็นว่าการกำหนดอนาคตของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันมาตลอด 19 ปีที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ศรีสมภพบอกว่าสังคมก็ต้องเปิดใจกว้างที่จะเปิดรับฟังความคิดต่างในเรื่องนี้ เพราะว่าแม้แต่หน่วยงานของรัฐเองอย่างสมช.หรือว่าภาควิชาการหลากหลายแห่งก็เคยทำวิจัยหรือว่าทำโพลตามหลักวิชาการในเรื่องนี้เพื่อให้เกิดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ยังเรื่องของข้อกังวลว่าจะนำไปสู่การแบ่งแยกดินแดนก็น่าจะเป็นเรื่องยากยังห่างไกลแล้วก็ซับซ้อนอีกมากนะคะที่จะไปสู่ตอนนั้นเพราะว่าสิทธิในการกำหนดใจตัวเองถือว่าเป็นหลักพื้นฐานของหลักสิทธิตามระบอบประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ควรได้รับการยอมรับมีพื้นที่ที่เปิดให้คนได้มีความเห็นที่แตกต่างมาพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นกันได้แล้วก็ต้องเป็นประเด็นที่สามารถพูดคุยกันได้มันเหมือนเป็นหลักการที่สำคัญที่ต้องมีพื้นที่เปิดแล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่จะแลกเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ สรุปความคิดเห็นกันหน่อยครับตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เมื่อสักครู่ช่วงต้นเราเล่าไปแล้วน้องๆเขาชี้แจงอย่างไรอาจารย์ศรีสมภพนักวิชาการในพื้นที่มองอย่างไรอาจารย์เอกรินทร์ ตวนสิริเราคุยกันไปเมื่อวันศุกร์เป็นนักวิชาการในพื้นที่เหมือนกันก็มองว่า นี่เป็นโอกาสดีแล้วที่จะเปิดพื้นที่ในการพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกฝ่ายทุกขั้วช่วยกันทำให้เรื่องนี้มันเป็นปัญหาร่วมกันเข้ามาแก้ปัญหาอาจารย์เอกรินทร์เนี่ยยืนยันเหมือนกับที่นักวิชาการหลายท่านยืนยันบอกว่าปัญหานี้มันเป็นเรื่องการเมืองนะครับขณะที่ความคิดเห็นของฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ครับพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 4 คุยกับเราเมื่อวันศุกร์เหมือนกันก็ยืนยันว่าจะต้องสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนทั่วไปและก็ต้องสร้างความเข้าใจให้กับกลุ่มที่เห็นต่างเพื่อที่จะเปลี่ยนวิธีคิดกลุ่มเห็นต่างเหล่านี้ให้ยึดโยงกับกฎหมายอันนี้มุมมองฝ่ายความมั่นคงนะครับ ตอนนี้ครับ
เมื่อวันศุกร์ก้าวไกลเขาก็มีประชุมคณะทำงานปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หารือกันไปบ้างแล้วนะคะก็มีหลายพรรคที่ไปพูดคุยกันหลายๆพรรคหลายๆคนที่ไปพูดคุยกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆนะคะก็ต้องจับตาดูว่าหลังจากวาระประชุมที่เขาเริ่มไปแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยจะมีประเด็นอะไรต่อไปขณะที่บรรดาพรรคการเมืองต่างๆเองที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะไปร่วมอะไรก็ออกมายืนยันย้ำจุดยืนเดิมนะว่าแต่ละพรรคเนี่ยอย่างพรรคเป็นธรรมกับพรรคประชาชาติเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีแนวคิดในการแบ่งแยกดินแดนนะคะ
ครับ
ส่วนวันนี้เองเห็นบอกว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติเขาจะมีการประชุมกันในประเด็นนี้ด้วยนะก็ต้องมาติดตามดูว่าเป็นข้อห่วงใยที่ในส่วนของหน่วยงานด้านความมั่นคงเขาก็จะไปดำเนินการนะคะ
ครับ